ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย
วันนี้เนี่ยจะต้องมีการไปไลฟ์กับคุณโก้ชานนท์แต่อันเนื่องมาจากว่า ทางทีมงาน Woody World และตัวเราเองเนี่ยติดงานด่วนนะครับ ก็เลยไม่สามารถไปได้แต่อยากจะแชร์ให้ฟังเป็นโครงการที่น่าสนใจมากนะฮะ
ค่ะ
พูดถึง CEO คนนี้หน่อยดีกว่า
ค่ะ
นะครับ CEO หมื่นล้านครับโก้ชานนท์เรืองกฤตยาเนี่ยแห่งอนันดา Development นะฮะถึงจะเป็น CEO เนี่ยแต่ ลงพื้นที่จริงนะฮะ
อืมอืม
ดูทำเลโครงการจริงด้วยตัวเองเพื่อให้ make sure ว่าทำเลนั้นเนี่ยโครงการนั้นเนี่ยจะสามารถเป็น solution
ค่ะ
ในการใช้ชีวิตในเมืองได้อย่างแท้จริงนะฮะวันนี้จะมีการไลฟ์สดครับ เพื่อสะท้อนแนวคิดจาก passion อย่างแท้จริง ไม่ต้องมีการ ตัดต่อใดๆนะฮะมีการใช้โดรนเพื่อดูมุมจริง แล้วก็เวลาที่โครงการสร้างเสร็จเนี่ยซึ่งเปิดโครงการใหม่ในครั้งนี้คุณโก้ได้ให้ เกียรตินะเชิญอินฟลูเอนเซอร์นะครับโดยทั้งหมดเนี่ยมีถึง 4 โครงการด้วยกัน
อืม
ล่าสุดได้จัดแถลงข่าวนะครับร่วมกับทาง partner ที่สำคัญของอนันดา นะนั่นก็คือมิตซุยนะครับโฟโดซัง ซึ่งที่เป็นเบอร์หนึ่งของอสังหาญี่ปุ่นนะครับกับการเปิดตัวโครงการใหม่ แล้วก็แถลงถึงการจัด Urban Pulse Campaign ที่ปีนี้น่าจะพิเศษกว่าทุกๆ ปีที่ผ่านมานะครับในแนวคิดเรียกว่า shift to a new paradigm of living นะฮะ
อื ม
shift to a new paradigm of living เพื่อนำเทคโนโลยีเข้ามาผสานกับการใช้ชีวิตคนเมืองมากขึ้น
อืม
สามารถไปสัมผัสประสบการณ์ใหม่ในรูปแบบ Digital Living นะฮะในงาน Ananda Urban Pulse ระหว่าง 20-23 ตุลาคมนี้นะฮะที่สยามพารากอนชั้นหนึ่ง
ค่ะ
จริงๆแล้วแนวคิดและวิธีคิดของคุณโก้นะฮะก็น่าจะใช้คำว่า passion แล้วกัน
อืมอืม
นะครับที่มุ่งหวังทำสิ่งดีๆเพื่อคนเมืองนะฮะยังมีมากมายกว่านี้นะฮะลองติดตามฟังวิธีคิดของคุณโก้ผ่านทาง live feed นะครับสดๆ
ค่ะ
พร้อมกันบ่ายนี้สำหรับโครงการนะฮะ IDEO สุขุมวิท 93 ที่ Facebook Ananda Development นะเวลาประมาณบ่ายโมง20บ่ายโมง 20 เวลาดีเนาะ
อืม ดีนะเป็น
อืม
เป็นเวลาที่แบบเวลาไลฟ์แบบ หลายคนถามว่าทำไมต้องบ่ายโมง20บ่ายโมง20แล้วกัน
ไม่ก็เพราะว่าเป็นเวลาที่คนเพิ่งกินข้าวเสร็จพักกลางวันนั่นนู่นนี่ทุกอย่างแล้วกำลังนั่งอืดแล้วก็เออทำอะไรดีเปิดดูซะหน่อยอย่าง
เปิดดูซะหน่อย
อ่ะ
นี้ก่อนเริ่มทำงานต่อ
ก่อนจะไปเรื่องอื่นๆนะฮะเรามีคลิปโปรโมทนะฮะอนันดา Urban Pulse มาฝากไปชมกันครับ
โอเค
Discover the new. The innovative. Progressive. Energetic.
Something you have never seen before.
บริบทใหม่ชีวิตคนเมือง อนันดา Urban Pulse 20-23 ตุลาคม ชั้น 1 สยามพารากอน
เขาทำคลิปดีจังเลยอ่ะ
โอ้เก๋
8 โมง
อย่างกับ
ไก๋
เช้าโอ้เดี๋ยวนี้
หนังอ่ะ
trailer เนี่ยมันน่าสนใจหมดนะครับ
โอ้จริง
ก็ต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งที่ตอนแรกที่กะจะไปร่วมไลฟ์ด้วยแต่ไม่สามารถไปได้นะครับ
ค่ะ
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับคุณโก้ แล้วก็ทีมอนันดา
ค่ะ
Development อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ
อ่า
ตื่นมาคุย ตื่นมาคุย